สวัสดีครับ เรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้านะครับ และในสมัยพุทธกาลนะมีบันทึกอยู่ในพระไตรปิฎกนะครับ มีอยู่ในเรื่องราวที่ผมเคยทำเนื้อหาและนำเสนอกับท่านผู้ชมไปแล้ว หลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ วันนี้ผมจะมารวมกันนะแล้วก็สรุปให้ฟังนะ ก็จะมีเหตุการณ์ที่ผมเคยเล่าไปแล้ว แต่ผมไม่ได้กล่าวว่าเป็นเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวนะแล้วก็จะมีเหตุการณ์ที่ผมยังไม่กล่าวถึงแต่ผมจะมาเกริ่นนำให้ฟังนะครับ เรื่องราวที่หนึ่งนะครับก็คือเรื่องราวที่ พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ไปเสด็จ โปรดแสดงธรรมให้กับชฎิลสามพี่น้องนะครับที่อุรุเวลาเสนานิคมนะครับ เรื่องราวนี้เกิดในพุทธกิจพรรษาที่หนึ่งของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ หลังจากที่ท่านไปแสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะครับ หลังจากนั้นนะท่านได้ใช้พระญาณนะครับ ตรวจหมู่สัตว์แล้วนะว่าหมู่สัตว์กลุ่มไหนหรือบุคคลไหนนะครับ จะรับความรู้อันประเสริฐที่สุดแล้วเนี่ยของพระพุทธเจ้าได้นะครับ ท่านก็ได้ตรวจมาเจอ ชฎิลสามพี่น้องนี่แหละ เขาได้ตั้งสำนักอยู่ที่ริมแม่น้ำเนรัญชรานะครับที่บริเวณอุรุเวลาเสนานิคมนะสำนักแรกนะครับเป็นของพี่ชายนะชื่อว่าอุรุเวลกัสสปะนะครับมีบริวารลูกศิษย์เนี่ยห้าร้อยท่านนะครับสำนักที่สองเนี่ยชื่อว่านาทีกัสสปะนะครับมีลูกศิษย์บริวารเนี่ย สามร้อยท่านนะครับ สำนักที่สามเนี่ยเป็นน้องชายคนสุดท้องนะครับชื่อว่าขยากัสสปะนะครับมีลูกศิษย์บริวารเนี่ยสองร้อยท่านนะทั้งหมดเนี่ยรวมกัน หนึ่งพันสาม ท่านนะรวมอาจารย์ด้วยนะ พระพุทธเจ้าเนี่ยเลือกที่จะเสด็จไปโปรดพี่ชายก่อนนะครับเพราะว่า อุรุเวลกัสสปะพี่ชายเนี่ยมีบริวารมากที่สุดนะห้าร้อย รวมอุรุเวลกัสสปะด้วยเป็นห้าร้อยหนึ่งท่านนะ ในคืนวันที่ท่านเสด็จไปถึงนะครับเป็นพลบค่ำนะ ท่านก็ไปขอพักแรมที่โรงไฟของอุรุเวลกัสสปะนะครับในโรงไฟนั้นนะครับจะมี พญานาคตนหนึ่งนะอาศัยอยู่แล้วนะแล้วก็มีนิสัยดุร้ายด้วย ตอนแรกนะครับอุรุเวลกัสสปะนะครับได้ปฏิเสธนะไม่ให้พระพุทธเจ้าพักนะเพราะว่าดูจากการแต่งกายของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยเป็นนักบวชที่ไม่ตรงกับลัทธิของตนนะครับ พระพุทธเจ้าก็บอกว่า ขอไปพักที่โรงไฟอันนี้แหละ อุรุเวลกัสสปะบอกว่าที่โรงไฟเนี่ยมีพญานาคนะครับได้อาศัยอยู่แล้วนะครับ จะเป็นอันตรายแก่ท่านนะแต่ว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่เป็นปัญหานะครับสามารถพักได้ อุรุเวลกัสสปะนะครับก็คิดในใจว่าสมณะท่านนี้คงจะไม่ธรรมดาเป็นแน่เพราะว่าไม่มีอากัปกิริยาที่จะเกรงกลัวพญานาคที่ดุร้ายนั่นเลยนะครับ ในช่วงกลางคืนที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ในโรงไฟแห่งนั้นนะ ก็เกิดแสงสว่างวาบทั้งคืนเลยนะเพราะว่าอุรุเวลกัสสปะเนี่ยเขาก็ได้มาเฝ้ามองนะครับว่าพระพุทธเจ้าจะอยู่ได้ไหมยังไงพอเห็นการแสดงฤทธิ์นะครับระหว่างพญานาคกับสมณะแปลกหน้าที่เขา ให้ไปพักเนี่ยเขาก็คิดว่าตอนเช้าเนี่ยสมณะท่านนี้จะต้องโดนพญานาคเนี่ยกำราบแน่นอนครับเพราะว่าเกิดแสงสว่างวาบไปวาบมาจนเช้านะครับ อุรุเวลกัสสปะเนี่ยก็ไปถามว่าเป็นยังไงบ้างพระพุทธเจ้าบอกว่านี่ไงพญานาคอยู่ในบาตรแล้ว ก็คือพญานาคเนี่ยถูกปราบแล้วนะครับอุรุเวลกัสสปะก็คิดว่าสมณะท่านนี้เนี่ยช่าง มีความน่าสนใจนะ เราจะให้พักต่อดีกว่าแล้วเขาก็สั่งให้ลูกศิษย์เนี่ยนำภัตตาหารมาให้นะครับอันนี้คือการแสดง ปาฏิหาริย์เรื่องที่หนึ่งนะครับในช่วงเวลาสองเดือนนะที่ท่านพักอยู่ที่อุรุเวลาเสนานิคมเพื่อโปรดชฎิลสามพี่น้องนี่ครับแต่ว่าจำนวนเวลาที่มากที่สุดนะก็คือท่านแสดงธรรมโปรดอุรุเวลกัสสปะพี่ชายนี่แหละเพราะว่าเขามีทิฏฐิมานะสูงนะครับการแสดงปาฏิหาริย์ของพระพุทธองค์นะครับผ่านหลังจากปาฏิหาริย์ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ไปจนถึงปาฏิหาริย์ที่ห้าเรื่องอันนี้แหละที่จะเกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาวโดยตรงนะแต่ว่าถ้าเราวิเคราะห์ดีๆนะเหตุการณ์ที่ผ่านมาตอนปราบพญานาคนะพญานาคนั้นก็อาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวก็ได้นะ เพราะว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยมีหลายประเภทใช่ไหมมีทั้งรูปร่างลักษณะ คล้ายมนุษย์ก็มีใช่ไหมรูปร่างลักษณะคล้ายสัตว์ก็มีใช่ไหมพญานาคเนี่ยก็จะเหมือนกับมนุษย์ต่างดาวที่มีลักษณะสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยที่คนที่ค้นคว้าเรื่องราวเกี่ยวกับเอเลี่ยนเนี่ยเขาเรียกว่า reptilian นะครับก็คือสัตว์เลื้อยคลานนะแล้วก็สามารถแสดงฤทธิ์ฤทธิ์ก็คือพลังจิตพลังจิตใจที่สามารถทำให้เกิดปาฏิหาริย์หรือเรื่องราวบางอย่างได้นะสิ่งที่เราเรียกว่าปาฏิหาริย์นะคนที่มีพลังจิตเขาก็จะสามารถทำได้ อันนี้ข้ามมา จนถึง เรื่องราวของปาฏิหาริย์ที่ห้านะครับปาฏิหาริย์ที่ห้าในวันนั้นนะจะเป็นวันที่ชฎิลสามพี่น้องเนี่ยเขาจัดงานบูชายัญนะครับในวิถีของพราหมณ์เนี่ยในคัมภีร์พระเวทนะเขาจะมีวิธีปฏิบัติอยู่สามวิธีหลักนะครับก็คือหนึ่ง สวดสรรเสริญพระเจ้านะครับสองสวดบูชาพระเจ้านะครับสาม บูชายัญนะครับการบูชายัญเนี่ยจะรวมหลักที่หนึ่งก็คือสรรเสริญหลักที่สองก็คือสวดบูชาแล้วก็บูชายัญเนี่ยรวมกันในวันเดียวกันในวันนั้นน่ะจะเป็นวันที่ประชาชนมากมายนะครับจากเมืองมคธนะครับเพราะว่าอุรุเวลาเสนานิคมเนี่ยอยู่ใน แคว้นมคธนะเมืองราชคฤห์นี่แหละ แล้วก็จะมีเมืองอังคะเนี่ยเมืองบริวารเนี่ยก็จะมาด้วยเพราะว่าประชาชนที่อยู่เมืองอังคะไม่ได้ห่างไกลจากมคธมากเขาจะมา รวมกัน ในวันที่เขามาเนี่ยเขาก็จะนำลาภสักการะมาด้วยพวกอาหารเงินทองของขบเคี้ยวเนี่ยมามอบให้กับสำนักที่เขา บูชานะครับนับถือนี่แหละ การแสดงปาฏิหาริย์ครั้งที่ห้าน่ะ ก็จะเป็นการแสดงปาฏิหาริย์ที่จะเล่าเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว การแสดงปาฏิหาริย์เนี่ยผ่านมาแล้วสี่ปาฏิหาริย์ใช่ไหม มาจนถึงปาฏิหาริย์ที่ห้านะ อุรุเวลกัสสปะเนี่ยเขาก็เริ่มยอมรับแล้วว่า สมณะโคตมะเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยมีฤทธิ์เหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ใช่พระอรหันต์แน่นอนเพราะตัวเขาเนี่ยคือพระอรหันต์นะ เขาก็ได้คิดว่าถ้า สมณะโคดมเนี่ยมาร่วมงานในวันนี้นะ ก็จะทำให้เขาต้องลำบากในความศรัทธาเป็นแน่เพราะว่าถ้าสมณะโคดมเนี่ยได้แสดงฤทธิ์ให้กับประชาชนชาวมคธและชาวอังคาได้เห็นนะ ศรัทธาเนี่ยก็จะไปอยู่ที่พระพุทธเจ้าลาภสักการะเนี่ย ก็จะน้อยลงในสำนักของเขาแล้วก็จะ โอนย้ายถ่ายเทไปที่สมณโคดมเนี่ยเขาคิดว่า ถ้าสมณโคดมจะไม่มาร่วมงานน่ะก็จะดีมากเลยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะเราจะ ไม่นำอาหารไปถวายสมณโคดมดีกว่าเขาคิดอย่างนี้นะ คือปกติจากวันที่หนึ่งผ่านมาจนถึงวันนี้เขาก็จะใช้ให้ลูกศิษย์เนี่ยนำภัตตาหารเนี่ยไปถวาย พระพุทธเจ้าตลอดเวลาที่อยู่อยู่แล้วนะ พระพุทธเจ้าเนี่ยได้รู้วาระจิตอยู่แล้วนะว่า อุรุเวลกัสสปะเนี่ยเขาไม่ได้อยากให้พระองค์เนี่ยไปร่วมงานบูชายัญในวันนี้นะแต่ว่าหลังจากท่านแสดงปาฏิหาริย์ที่หนึ่งใช่ไหมปราบพญานาคในโรงไฟนะวันที่หนึ่งพอวันที่สองมาจนถึงวันนี้ ท่านได้ย้ายที่พำนักนะครับไปอยู่ชายป่านะแต่ว่าก็อยู่ในบริเวณเดียวกับสำนักของอุรุเวลกัสสปะนี่แหละ อยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำเนรัญชรานะครับเป็นชายป่านะวันนั้นแหละ พระพุทธเจ้ารู้วาระจิตดังนั้นแล้วนะว่าวันนี้น่ะ ลูกศิษย์ของอุรุเวลกัสสปะเนี่ยจะไม่นำภัตตาหารมาถวายนะครับเพราะเป็นงานบุญใหญ่เลย ท่านก็เลยไปบิณฑบาตที่อุตรกุรุทวีปนะครับนี่แหละเรื่องราวที่จะมาอธิบายว่าเกี่ยวข้องกับ มนุษย์ต่างดาวยังไงนะครับอุตรกุรุทวีปเนี่ยก็คือโลกธาตุนะครับโลกธาตุก็เหมือนโลกที่เราอาศัยอยู่เนี่ยเราเรียกว่าโลกใช่ไหม โลกของเราเนี่ยใน พระสูตรทางพุทธศาสนาเนี่ยท่านเรียกว่าชมพูทวีปนะครับ ผมจะเริ่มอธิบายนะครับสมมติว่าผมเนี่ยนั่งอยู่ตรงจุดกึ่งกลางของกาแล็กซี่นะก็คือจักรวาลนะ มันจะเป็นเหมือนกับ กงจักรใช่ไหมมันจะหมุนไปเรื่อยๆนะ แล้ว เขาพระสุเมรุน่ะ เขาพระสิเนรุเนี่ยจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมเป็นยอดสามเหลี่ยมขึ้นมานะอันนี้สมมุติว่าผมนั่งอยู่บนยอดเขาพระสุเมรุนะอันนี้ผมไม่ได้ว่าเปรียบเทียบตัวเองเป็นแบบพระศิวะนะอันนี้เป็นการแสดง การเปรียบเทียบให้เห็นนะสมมติผมนั่งอยู่ตรงนี้นะ โลกมนุษย์เนี่ยชมพูทวีปเนี่ยจะอยู่ทางทิศใต้ของเขาพระสุเมรุ อันนี้คือทิศใต้นะ ชมพูทวีปชมพูทวีปเนี่ยหมายความว่า ทวีปที่เต็มไปด้วยต้นหว้านะครับ ต้นหว้าที่เราเคยกินกันที่เก็บมาจากป่าจากทุ่งนานั่นแหละเนี่ยคือชมพูทวีปอยู่ทิศใต้อุตรกุรุทวีปเนี่ยอยู่ทิศเหนืออยู่ด้านหลังของผมนะ อันนี้ผมนั่งอยู่ใจกลางกาแล็กซี่นะส่วนทางด้านทิศตะวันออกเนี่ยบุพวิเทหทวีปนะครับ อยู่ทางทิศตะวันออกอันนี้คือดวงดาวที่มีมนุษย์อาศัยอยู่นะแล้วทางทิศตะวันตกเนี่ยเขาเรียกว่าอมรโคยานทวีปนะครับเนี่ยมันจะเป็น โลกธาตุที่มีคนอาศัยอยู่นะในกาแล็กซี่ที่เราอาศัยอยู่นี่นะ เขาพระสุเมรุเนี่ยก็คือจุดที่ผมนั่งอยู่ใช่ไหมโลกอยู่ตรงนี้นะ และจักรวาลของโลกอ่ะก็จะมีดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ใช่ไหม ในอุตรกุรุทวีปเนี่ยเขาก็จะมีดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ของเขาเหมือนกันนะใน บุพวิเทหทวีปก็จะมีเหมือนกันนะครับในอมรโคยานทวีปเนี่ยก็จะมีเหมือนกันนะครับเป็นระบบจักรวาลของเขานะครับเพราะว่าในพระอรรถกถานะครับได้อธิบายว่าโลกธาตุต่างๆนะมีอยู่สามลักษณะนะครับก็คือโลกธาตุขนาดเล็ก โลกธาตุขนาดกลางแล้วก็โลกธาตุขนาดใหญ่นะครับ โลกธาตุขนาดเล็กเนี่ยจะมีอยู่พันจักรวาลนะครับโลกธาตุขนาดกลางเนี่ยจะมีอยู่หนึ่งล้านจักรวาลนะครับโลกธาตุขนาดใหญ่เนี่ยจะมีอยู่แสนโกฏิจักรวาลนะครับอันนี้เป็น เหมือนกับคำอุปมานะที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้อธิบายว่า มันนับไม่ได้นะครับมันมีมากมายเหลือเกินนะโลกธาตุที่มีมนุษย์อาศัยอยู่นะแต่สิ่งที่เราอธิบายอยู่เนี่ยก็คือลักษณะของกาแล็กซี่ที่เราอยู่เนี่ยก็จะมีสี่ทวีปใหญ่ใช่ไหม ชาวชมพูทวีปอ่ะทางทิศใต้เนี่ยก็จะมีอายุหนึ่งร้อยปีใช่ไหมครับ ทางอมรโคยานทวีปทางทิศตะวันตกเนี่ยจะมีอายุห้าร้อยปีนะครับส่วนอุตรกุรุทวีปเนี่ยจะมีอายุ หนึ่งพัน ปีนะครับส่วนบุพพิเทหทวีปทางทิศตะวันออกเนี่ยจะมีอายุเจ็ดร้อยปีนะครับ จะมีอายุไม่เท่ากันนะแต่ ชมพูทวีปที่พวกเราอาศัยอยู่เนี่ยนะทางทิศใต้เนี่ย ไม่เรียกว่าเป็นสุคติภูมินะเพราะว่ามี หมู่สัตว์นะครับจากทุกภพภูมินะมาเกิดเลยนะ ก็จะมีครบทุกรสชาติของชีวิตนะครับมี ทุกข์มีสุข มีเศร้ามีเฉยๆนะทั้งหมดเลยนะอยู่ที่ชมพูทวีปนะแต่ว่าทวีปที่สามอีกเหลือเนี่ย ในพระคัมภีร์นะครับบอกว่าเป็นสุคติภูมินะครับก็อยู่กันอย่างมีความสุขนะ เนี่ยมีแต่โลกมนุษย์ที่เราอาศัยอยู่นี่นะมีแต่ความทุกข์ เพราะฉะนั้นนะครับในพระอรรถกถาได้อธิบายว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยก็จะมาเกิดนะครับมา ตรัสรู้เนี่ยที่ชมพูทวีปเพราะว่ามีครบทุกรสชาติของ ชีวิตนะครับแล้วมีหมู่สัตว์มี อะไรต่างๆนะที่ทำให้เราเกิดความสลดสังเวชใน วิถีชีวิตแห่งการเกิดนะแต่ว่าในอีกสามโลกธาตุเนี่ยที่ล้อม เขาพระสุเมรุอยู่เนี่ยเป็นสุคติภูมิมีแต่ผู้มีบุญไปเกิดนะ เดี๋ยวเรากลับมาในวันงานบูชายัญของอุรุเวลกัสสปะต่อนะ พอถึงตอนเย็นนะครับงานเสร็จสิ้นแล้วนะอุรุเวลกัสสปะเนี่ยเขาก็ได้เดินมาหาพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าพำนักอยู่นะที่ชายป่านี่แหละเขาก็ถามพระพุทธเจ้าว่าวันนี้ท่านไม่ได้ไปร่วมงานเลยนะท่านไปไหนมาแล้วท่านฉันภัตตาหารแล้วหรือยัง พระพุทธเจ้าตอบว่า ตอนกลางวันเราฉันภัตตาหารแล้วเพราะว่าเราไป บิณฑบาตที่อุตรกุรุทวีปเนี่ยพระพุทธเจ้าเหาะ จากชมพูทวีปตรงนี้ไปที่อุตรกุรุทวีปนะ แต่ เราคิดตามวิทยาศาสตร์เรื่องแสงนะพระพุทธเจ้าไม่ได้เหาะไปด้วยกายหยาบ เหาะไปเลยแบบซูเปอร์แมนนะพระพุทธเจ้าจะต้องเปลี่ยนอนุภาคร่างกายของท่านน่ะ ให้สลายไปเลยใช่ไหมให้เป็นเหมือนกับแสงอ่ะแล้วก็เดินทางด้วยแสงนะครับแล้วก็ไปรวมอนุภาคอีกครั้งอ่ะที่อุตรกุรุทวีปอ่ะพร้อมทั้งเครื่องอัฐบริขารเนี่ยนะบาตรแล้วก็ไปบิณฑบาตใช่ไหมพอบิณฑบาตชาวอุตรกุรุทวีปเนี่ยได้ใส่บาตรผลไม้ผักข้าวอาหารต่างๆนะท่านก็ เสด็จกลับมานะโดยสลายมวลสารอนุภาคร่างกายของท่านทั้งหมดนะทั้งอาหารด้วยนะ แล้วก็กลับมาที่ชมพูทวีปนะแล้วก็มาฉันภัตตาหารที่นี่แหละ พระพุทธเจ้านะครับก็ได้เล่าให้อุรุเวลกัสสปะฟังนะว่าเหตุที่ท่านไปบิณฑบาตนะที่อุตรกุรุทวีปและไม่ได้ไปร่วมงานบูชายัญขนาดใหญ่ประจำปีเนี่ยก็เพราะว่า ท่านน่ะคิดว่าถ้าเราเนี่ยไปร่วมงานกับท่านนะและเราได้แสดงฤทธิ์นะประชาชนที่มาร่วมงานทั้งหมดนะก็จะทุ่มเทความสนใจนะและลาภสักการะเนี่ยจะมาที่ตัวพระพุทธเจ้านะครับจะไม่มาที่สำนักของอุรุเวลกัสสปะ เราคิดว่าเราไม่ไปจะดีกว่า นาทีนั่นแหละอุรุเวลกัสสปะนะครับเริ่มเกิดความสลดใจแล้วครับว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยรู้วาระกิจของเขาได้นะเขาคิดอะไรเนี่ยพระพุทธเจ้ารู้หมดเลย จากนั้นนะครับอุรุเวลกัสสปะเนี่ย ก็ได้ กลับไปที่สำนักนะครับแล้วก็สั่งให้ลูกศิษย์นำภัตตาหารเนี่ยมามอบให้กับพระพุทธเจ้านะมาถวายก็แสดงว่าช่วงเวลานั้นนะพรรษาที่หนึ่งอ่ะช่วงเวลาที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอ่ะ พระพุทธเจ้ายังไม่ บัญญัติสิกขาบทนะเรื่องฉันภัตตาหารกี่มื้อนะเพราะว่า ตอนเย็นเนี่ย อุรุเวลกัสสปะเนี่ยสั่งให้ลูกศิษย์นำอาหารมาถวายแด่พระพุทธเจ้าแสดงว่าในช่วงเวลานั้นอ่ะ ยังมีการฉันอาหารเย็นของภิกษุสงฆ์อยู่นะ เรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวชาวอุตรกุรุทวีปนะยังไม่จบเพียงเท่านี้นะในช่วงพุทธกาลเนี่ยก็จะมีเรื่องราวของเศรษฐีท่านหนึ่งนะ ท่านชื่อว่าโชติกะเศรษฐีนะครับ ท่านเกิดมานะเป็นผู้มีบุญมากนะในวันที่ท่านเกิดนะ แสงสว่างนะครับได้เปล่งออกมาจากอาวุธทุกอย่างเลยนะในเมืองราชคฤห์นะครับ พ่อของท่านเนี่ยเป็นเศรษฐีชาวเมืองราชคฤห์นะครับ เศรษฐีที่ได้รับการแต่งตั้งจากพระราชาให้เป็นเศรษฐีนะถ้าเปรียบเทียบกับสมัยนี้ก็เหมือนรัฐมนตรีกระทรวงการคลังผู้ว่าการธนาคารแห่งชาติอะไรแบบนี้ก็คือคนที่รวยมากๆแล้วก็จะช่วยพระราชาเนี่ยบริหารบ้านเมืองนะครับ พอตอนเช้าเนี่ยพ่อของท่านครับเข้าไปในพระราชวังนะไปว่าราชการตามปกตินี่แหละแล้วปรึกษาหารือบ้านเมืองกับพระเจ้าพิมพิสารนะครับ ในช่วงเวลานั้นนะพระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยยังเด็กอยู่เลยนะ พระเจ้าพิมพิสารก็ได้คุยกับพ่อของท่านโชติกะเศรษฐีนี่แหละว่า เอเมื่อคืนเนี่ยท่านได้เห็นแสงสว่างว่าไปทั้งเมืองไหมแล้วก็มีแสงเนี่ยออกมาจากอาวุธทุกอย่างเลยนะที่เป็นพวกของมีคมสัตราทั้งหลายแหล่นะก็ทำให้เกิดเมืองทั้งเมืองในแสงสว่าง ท่านเศรษฐีก็ได้เล่าให้ฟังว่า บุตรชายของเขาเนี่ยเกิดมา ที่โลกใบนี้แหละเศรษฐีเนี่ยครับเขาได้ตั้งชื่อให้กับลูกชายนะครับว่า โชติกะ พอถึงช่วงวัยนะครับที่ท่านจะต้องออกเรือนนะครับก็คือแต่งงานนะมีภรรยานะแต่ ในชมพูทวีปเนี่ยก็ไม่มีหญิงใดนะครับที่ทำบุญมาเท่ากับท่านเลยนะ พระอินทร์เนี่ยครับก็ต้องไปนำคู่ครองของท่านนะเนื้อคู่ของท่านนะเกิดที่อุตรกุรุทวีปเนี่ย มาที่ชมพูทวีปครับมาให้แต่งงานกับท่านนะ เพราะว่า นางเนี่ยครับทำบุญมามากนะ ก็ไปเกิดที่สุคติภูมิที่อุตรกุรุทวีป <laughs> แล้วก็นำมาที่ชมพูทวีป อันนี้ก็แปลกดีนะอุตส่าห์ไปเกิดที่สุคติภูมิแล้วก็ต้องกลับมา อยู่ในโลกเดียวกับโชติกาเศรษฐีซึ่งมีชีวิตที่ต้องเผชิญกับทุกสุขเฉยๆเนี่ยอยู่ที่ชมพูทวีปอ่ะ อันนี้นะก็เป็นเรื่องราวการแต่งงานกับมนุษย์ต่างดาวนะในพุทธประวัตินะโชติกาเศรษฐีเนี่ย <laughs> แต่งงานกับหญิงสาวจากอุตรกุรุทวีปอ่ะ เรื่องราวอันนี้คล้ายๆกับเรื่องเจ้าหญิงดวงจันทร์นะในนิทานโบราณปรัมปราของญี่ปุ่นนะที่เจ้าหญิงดวงจันทร์นะครับถ้าใครเคยอ่านนะในหนังสือนิทานนะก็คือว่ามีอยู่วันหนึ่งนะ ยานอวกาศเนี่ยได้พาเจ้าหญิงจากดวงจันทร์เนี่ยครับมาไว้ที่ กอไผ่นะครับ ถ้าผมจำผิดขออภัยนะเรื่องราวจากโครงเรื่องจะประมาณนี้แหละเช้าวันนั้นนะครับตากับยายนะที่สร้างกระท่อมอยู่ชายป่าเนี่ยไปตัดหน่อไม้นะครับแล้วก็ได้เจอเจ้าหญิงเนี่ย พร้อมด้วย เครื่องบริขารของเจ้าหญิงนะก็คือเปลเล็กๆตะกร้านะครับแล้วก็ใส่ผ้าไหมสีสันสวยงาม แพรพันอ่ะที่ตากับยายไม่เคยเห็นมาก่อนบนโลกอ่ะเป็นผ้าที่มีลักษณะพิเศษมากอ่ะไม่รู้ทอด้วยอะไรนะ เป็นเด็กผู้หญิงนะแล้วตากับยายเนี่ยก็นำเด็กผู้หญิงคนนั้นไปเลี้ยงจนโตเป็นสาวพอโตเป็นสาว ความงามของนางเนี่ยก็ได้เลื่องลือไปทั่วเมืองนะครับจนทั้งเจ้าชายเจ้าเมืองขุนนางซามูไรต่างๆเนี่ยก็ได้ จัดพิธีจัดขบวนขันหมากให้มาสู่ขอเพราะว่าความงามของนางเนี่ยเลื่องลือไปทั่วนะแล้วทุกคนก็อยากได้มาเป็นคู่ครองนะ พอวันที่นางเนี่ยจะต้องเดินทางเข้าไปในวังนะเพื่อไปเป็นมเหสีองค์หนึ่งนะครับของพระเจ้าแผ่นดินในยุคนั้นนะปรากฏว่ายานอวกาศเนี่ยได้เหาะมานะครับจริงๆแล้วนะขบวนของนางเนี่ยเข้าไปในวังแล้วพอยานอวกาศลอยมาถึงที่ลานนะครับเหมือนกับลานหินภายในวังอ่ะก็ได้ ดูดนะครับเจ้าหญิงจันทราเนี่ยขึ้นไปบนยานอวกาศแล้วก็กลับไปดวงจันทร์คืนนะ อันนี้คือเรื่องราวปรัมปราของญี่ปุ่นนะซึ่งมันมีความเป็นอวกาศมากๆเลยนะซึ่งเล่ากันมาเป็นพันปีแล้วนะเจ้าหญิงดวงจันทร์นะก็จะเหมือนกับ เนื้อคู่ของท่านโชติกะเศรษฐีนี่แหละที่มาจากอุตรกุรุทวีปอ่ะ ก็หมายความว่าถ้าเจ้าหญิงดวงจันทร์มาจากดวงจันทร์ก็แสดงว่าบนดวงจันทร์น่ะก็มีมนุษย์ อยู่เหมือนกันนะ ใช่ไหม อุตรกุรุทวีปเนี่ยอยู่ไกลมากเลยนะ เพราะในกาแล็กซี่เนี่ยมันใหญ่ใช่ไหมดวงจันทร์เนี่ยไม่ได้อยู่ไกลจากโลกแต่ว่าอุตรกุรุทวีปเนี่ยอยู่อีกด้านหนึ่งของกาแล็กซี่เพราะว่า โลกธาตุ สี่โลกธาตุที่ผมไล่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยก็อยู่คนละมุมของกาแล็กซี่ที่เราอาศัยอยู่เนี่ยนะ แต่ในพระคัมภีร์นะได้อธิบายว่า กาแล็กซี่ในพระสูตรที่พระพุทธเจ้าอธิบายนะมีเป็นแสนแสนโกฏจักรวาลนะแสนแสนโกฏกาแล็กซี่เป็นคำอุปมาที่พระพุทธเจ้าต้องการให้เราทราบว่ามันนับไม่ถ้วน พระสูตรอันนี้เป็นพระสูตรที่พระอานนท์ได้ตรัสถามนะ เรื่องก็มีอยู่ว่ามี พระสงฆ์ท่านหนึ่งนะครับท่านมีชื่อว่าอภิภูนะครับเวลาที่ท่าน บรรลือสีหนาทเนี่ยก็คือเปล่งเสียงแสดงธรรมเนี่ยดังไปถึงพรหมโลกนะ พระอานนท์นะครับเห็นดังนั้นนะครับก็ได้มาถามพระพุทธเจ้าว่า พระพุทธเจ้านะถ้าจะบรรลือสีหนาทนะดังไปไกลแค่ไหนนะครับ พระอานนท์นะครับได้ถามพระพุทธเจ้านะถึงสามครั้งนะพระพุทธเจ้าถึงตอบนะแต่ช่วงที่พระพุทธเจ้าก่อนจะตอบใน ครั้งที่สี่นะพระอานนท์ยังไม่ได้ถามนะคือถามสามครั้งนะพระอุทายีก็ได้บอก กับพระอานนท์ว่าอานนท์ ท่านไม่ควรจะถามเช่นนี้นะแต่พระพุทธเจ้าบอกว่า ดูก่อนอุทายีเราจะแสดงธรรมให้ฟังนะก็คือจะอธิบายให้ฟังว่า ถึงแม้ว่าพระอานนท์นะ จะสงสัยในเรื่องนี้นะก็เพราะว่าพระอานนท์นะยังอยู่ในราคะอยู่นะครับราคะก็คือความอยากรู้ความพอใจนะ ในโลกใบนี้อยู่นะตอนนั้นพระอานนท์ยังไม่เป็นพระอรหันต์นะ ถึงแม้ว่าพระอานนท์นะ จะละจากโลกนี้นะถ้าไม่บรรลุเป็นพระอรหันต์นะ ท่านก็จะได้เกิดใน เทวโลกครับเป็นราชาของเทวโลกเจ็ดครั้งแล้วก็จะกลับมาที่ชมพูทวีปเนี่ยก็จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยถึงเจ็ดครั้งนะแต่จะไม่มีเรื่องราวแบบนั้นเพราะว่าพระอานนท์จะปรินิพพานในภพชาตินี่แหละ เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านมีความน่ารักมากเลยนะท่านก็ บอกพระอานนท์ผ่านเรื่องราวของพระอภิภูนี่แหละว่าพระอานนท์ไม่ต้องกังวลนะท่านจะได้เป็นพระอรหันต์แน่นอนในภพชาตินี้แหละ พระพุทธเจ้าบอกว่าการบรรลือเสียนาคของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่มีประมาณนะครับไม่ใช่แค่พรหมโลกนะไปโลกธาตุไหนก็ได้อันนี้ก็เป็นอีกพระสูตรหนึ่งนะที่บอกว่า ดาวต่างๆนะในจักรวาล ในจักรภพอ่ะ ในแสนโกฏจักรวาลที่พระพุทธเจ้าหมายถึงน่ะ เสียงของพระพุทธเจ้าแสดงธรรมไปถึงหมด ก็หมายความว่ามีดวงดาวที่มนุษย์อ่ะอยู่มากมายเลยนะสิ่งมีชีวิตต่างๆนะอยู่มากมายเลย นับไม่ถ้วนนะครับ เดี๋ยววกกลับมาที่โชติกะเศรษฐีต่อนะพอเจ้าสาวของโชติกะเศรษฐีมาจากอุตรกุรุทวีปใช่ไหมก็มาอยู่กินแต่งงานกับโชติกะเศรษฐีนี่แหละก็มีเรื่องราวที่มีรายละเอียดที่สลับซับซ้อนมากมายนะเกี่ยวกับเจ้าสาวจากอุตรกุรุทวีปเดี๋ยวผมจะทำคลิปอธิบายแยกต่างหากนะเพราะว่าเนื้อหานะมีในรายละเอียดมากนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวนะ อีกเรื่องหนึ่งนะ เรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวในพระไตรปิฎกนะมีอยู่อีกหลายเรื่องนะแต่ว่าที่ผมรวบรวมมาและเด่นๆนะครับก็จะมีเรื่องราวนี้แหละเราก็จะมีเรื่องราวที่พระอรรถกถานะจะอธิบายว่าพระพุทธเจ้าเคยเกิดเป็นพระเจ้ามหาจักรพรรดิก็จะมีลักษณะที่ว่าพาหนะของพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยก็คือจักรแก้วจักรแก้วเนี่ยจะพาพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย ไปตามที่ต่างๆได้แล้วจักรแก้วเนี่ยทำให้พระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยชนะสงครามทุกเมืองเลยในชมพูทวีป จักรแก้วนั้นอ่ะเป็นยานอวกาศหรือเปล่านะแล้วก็มีอาวุธเลเซอร์หรือว่าอาวุธที่ทันสมัยมากกว่าชาวชมพูทวีปในยุคสมัยภพชาตินั้นๆนะทำให้พระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยไม่มีใครสามารถเอาชนะได้ และท่านเนี่ยก็สามารถเป็นพระเจ้าจักรพรรดิในชมพูทวีปได้ใช่ไหมเพราะว่าท่านมีอาวุธที่ล้ำสมัยที่สุดเนี่ยมียานพาหนะที่ล้ำสมัยที่สุดแล้วก็เดินทางได้เร็วจักรแก้วเนี่ยเดินทางเร็วเหมือนความนึกคิดนะครับก็คือถึงเลย แสดงว่าเร็วกว่าแสงอีกนะคือเดินทางไปตามความนึกคิดอ่ะเหมือนตอนที่พระอินทร์เนี่ยไปนำเนื้อคู่นะเจ้าสาวของท่านโชติกะเศรษฐีเนี่ยมาที่ชมพูทวีปเหมือนกันเลยนะพระอินทร์เนี่ยก็อาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวก็ได้นะเพราะว่าท่านมีร่างกายสีเขียวใช่ไหม แปลกกว่าเทวดาทั่วไปแปลกกว่า มนุษย์ท่านอื่นๆนะ จริงๆแล้วนะดาวดึงส์ก็อาจจะเป็นดวงดาวของมนุษย์ต่างดาวก็ได้ใช่ไหมจริงๆแล้วถ้าเราศึกษาในพระสูตรนะ เทวดาก็เป็นมนุษย์ต่างดาวได้ใช่ไหมเพราะว่าไม่ได้อยู่ในโลกธาตุเดียวกับเรานะก็คือไม่ได้อยู่ในโลกมนุษย์อ่ะก็เป็นโลกของเทวดาก็เป็นหมู่สัตว์ในอีกโลกธาตุหนึ่งนะคือเราดูเขาเป็นมนุษย์ต่างดาวเขาก็ดูเราเป็นมนุษย์ต่างดาวเนี่ย ก็มีการมุมมองอ่ะมองไขว้กันไปไขว้กันมาเนี่ยในความเข้าใจเดียวกันนะต่างคนต่างเป็นมนุษย์ต่างดาวอ่ะเนี่ยมนุษย์ต่างดาวกำลังอธิบายเรื่องราวมนุษย์ต่างดาวอยู่นะ ตอนนี้ก็อาจจะมีมนุษย์ต่างดาวที่อุตรกุรุทวีปเนี่ยกำลังพูดถึง ผมอยู่ก็ได้นะที่อาจจะพูดถึงคนอื่นๆในชมพูทวีปเนี่ยก็คือ ชาวอุตรกุรุทวีปเนี่ยกำลังอธิบายมนุษย์ต่างดาวเหมือนกันนะในช่อง YouTube ของอุตรกุรุทวีปนะแต่เขาอาจจะไม่ได้เรียก YouTube ก็อาจจะเรียกว่า ยุทธ ทุปะอะไรแบบนี้ตามแบบเหมือนกับภาษาบาลีอ่ะ หลังจากที่เราศึกษาพระสูตรนะครับในศาสนาพุทธผ่านไประยะหนึ่งนะเราจะเกิดคำถามนะว่ามีเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวนะมาเกี่ยวข้องตลอดเลยนะตั้งแต่ต้นเรื่องยันถึงท้ายเรื่องในพระไตรปิฎกนะ แต่ไม่มีใครสงสัยเรื่องมนุษย์ต่างดาวเลยในพระไตรปิฎกนะแสดงว่าคนในชมพูทวีปเนี่ยได้มีการเกี่ยวข้องสัมพันธ์นะครับไปมาหาสู่กับชาวโลกธาตุต่างๆอ่ะเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะคือไม่มีใครมาตั้งคำถาม โอ้โห นั่นเราเห็นมนุษย์ต่างดาวเราเห็น ยานอวกาศเราเห็นสิ่งต่างๆนะ ก็แปลกดีเหมือนกันนะแสดงว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยมาที่โลกมนุษย์เป็นเรื่องปกตินะเหมือนท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์เนี่ยมาใช่ไหม เขาก็มีพาหนะมีจักรแก้วมี เครื่องมือในการพาเขาเดินทางไปตามที่ต่างๆใช่ไหมแม้แต่เจ้าสาวของโชติกะเศรษฐีนะมาที่ชมพูทวีป ก็ไม่เห็นจะมีใครโอ้โหท่านแต่งงานกับมนุษย์ต่างดาวหรืออะไรเงี้ย ท่าน มีแฟนเป็นมนุษย์ต่างดาวนะอะไรเงี้ยคือไม่เห็นจะมีใคร เกิดความแปลกใจอะไรมากมายนะก็เป็นเรื่องธรรมดานะที่เขามีบุญมากอ่ะแล้วเจ้าสาวเขาไปอยู่อีกดาวหนึ่งที่เป็นสุคติภูมินะวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับฟังจนจบรายการนะขอจากกันไปด้วยพุทธสุภาษิตนะครับสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติการให้ธรรมเป็นทางชนะการให้ทั้งปวงขอบคุณมากครับ